บางคนยังมีความเชื่ออยู่ว่าถ้าเราบริจาคร่างกาย บริจาคดวงตา บริจาคตับไตไส้พุงอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วชาติหน้าเราเกิดมาเราจะไม่มีหรือจะพิกลพิการนะ นี่เนี่ยบางคนยังมีความเชื่ออย่างนี้อยู่ หลายๆท่านเนี่ยที่อาตมาเคยชวนนะ หรือว่าเคยรู้มาบางคนเนี่ย เลือกที่จะไม่บริจาคร่างกายหรือไม่กล้า เพราะอะไรครับ เพราะกลัวว่าชาติหน้าเนี่ยจะเกิดมาแล้ว ร่างกายของเราจะมีไม่ครบเหมือนบริจาคให้ไปแล้ว แล้วจะ มีไม่ครบเวลาเกิดชาติภพต่อไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ผิดเลยนะฮะ เพราะมนุษย์เราเนี่ย เมื่อตายไปแล้วเนี่ยร่างกายก็คือจบแล้วก็คือธรรมชาติ ก็เป็นแค่ดวงจิตที่จะ วนเวียนล่องลอยไปในสังสารวัฏนะตามเหตุปัจจัยนะก็คือตามบุญที่เราได้ทำไว้ตามกรรมที่เราได้ทำไว้ นะ ซึ่งชาติภพต่อไปถ้าเราทำบุญมาดีเนี่ยเราก็จะเกิดมา เป็นมนุษย์ครบ32ประการอย่างแน่นอนนะอยู่ที่ว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างคุณงามความดีอะไรไว้บ้างในชาติปัจจุบัน